แล้วเริ่มมาชอบดนตรีตอนไหนคะ
ถ้าเป็นเรื่องเล่นดนตรีร็อกอะไรแบบนี้ก็จะเป็นช่วงที่เริ่มเข้ามาม.4 ม.5 แล้วคือช่วงที่มาอยู่ที่หอวังแล้ว
อืม
เริ่มมีโรงเรียนหอวังนี่เป็นโรงเรียนสหะ
อืม
เราเริ่มมาอยู่โรงเรียนที่มีทั้งผู้หญิงผู้ชายรวมกันเพราะฉะนั้นไอ้บรรยากาศรอบๆตัวเงี้ยมันก็เริ่มจะไม่เหมือนเดิม
ค่ะ
เพื่อนผู้ชายมันก็จะ นั่นแหละมันก็จะฟังเพลงอีกแบบหนึ่ง
อืม
จากตอนแรกที่เริ่มวงดนตรีก็จะเป็นวงหญิงล้วนก่อนเพื่อนเขาชวนไปเล่นคีย์บอร์ดเห็นเราเคยเล่นอิเล็กโทนอะไรแบบนี้แล้วก็ไปเล่นแล้วก็ร้องประสานให้เขาแล้วก็ช่วยร้องท่อนที่นักร้องนำเขาร้องเสียงไม่ถึง
ค่ะ อื
<laughs> ก็จะร้องแทนเขาอะไรแบบนี้หลังจากจบจากวงนั้นก็จะมีเพื่อนสนิทกลุ่มหมายนี้เป็นเพื่อนสนิทกันแล้วก็มีเพื่อนผู้ชายอยู่ด้วยมันก็เริ่มคิดตั้งวงเองกันขึ้นมาละก็มีเพื่อนผู้หญิงคนนึงเล่นกีตาร์อีกคนเบสกลองที่เหลือก็เป็นผู้ชาย
ม อืม ค่ะ
แล้วเขาก็ชวนเรามาเป็นนักร้องนำเต็มตัวอันนี้คือจุดเริ่มต้นของการเป็นนักร้องนำของวงดนตรีค่ะ
อืม อืมค้นพบว่าตัวเองร้องเพลงดีเมื่อไหร่
ตั้งแต่เนี่ยค่ะม.1 ขึ้นมาตอนที่ว่าไปเที่ยวสยามอะไรอย่างเงี้ยแหละก็จะชอบไปคาราโอเกะกับเพื่อน
อ่า ค่ะ
ร้องเพลงเพื่อนมันก็จะบอกเฮ้ยเนี่ยเสียงดีนี่หว่าไม่น่าเชื่ออะไรอย่างงี้
เออ เออ
ก็เลยแบบเฮ้ยหรือเสียงดีจริงๆวะอะไรอย่างงี้ก็เริ่ม
เชื่อเชื่อเชื่อเพื่อนเชื่อเพื่อน
<laughs> ร้องเพลงมาแล้วพอมาอยู่อย่างที่บอกม.4 ม.5 ก็มาเป็นนักร้องนำเต็มตัวค่ะ
ค่ะอย่างช่วงที่ฟังเพลงเยอะๆมันก็น่าจะมีส่วนในการทำให้เราเหมือนกับจำวิธีร้องด้วยเกี่ยวไหม
ด้วยค่ะแล้วก็ อย่างที่เรียนอิเล็กโทนเมื่อก่อนเราคิดว่าก็มันเล่นไปเพื่ออะไรแล้วก็ยังไม่เข้าใจเหมือนกันแต่พอมาอยู่ยิ่งทำงานตรงนี้เรายิ่งเข้าใจว่า คืออิเล็กโทนนี่มือขวาเราเล่นเมโลดี้
ค่ะ
ที่ว่านี่ก็คือเหมือนเป็นเมโลดี้เสียงร้องของนักร้องส่วนมือซ้ายเนี่ยจะเป็นคอร์ด
อืม ค่ะ
ส่วน เท้าเนี่ยจะเหยียบเป็นเบสสลับกับคอร์ดอะไรอย่างเงี้ยแล้วในเครื่องอิเล็กโทนก็จะมีจังหวะเพลงเยอะมากคือเปิดจังหวะไปด้วยแล้วเราก็เล่นไปด้วย
อืม
มันทำให้เรารู้สึกว่า เรามีความเข้าใจในจุดนั้นมีความเข้าใจในการทำเพลงให้เป็นเพลงเพลงหนึ่งให้มันมีทั้งเมโลดี้ทั้งคอร์ดมีจังหวะอะไรอย่างเงี้ยมันเหมือนสะสมมาตั้งแต่เด็ก
อืมก็เหมือนสร้าง basic ให้ตัวเองมาเรื่อยๆนะคะอย่างตอนที่บอกว่ามีช่วงที่ดู
ๆใช่
Channel V
ค่ะ
ขอพูดถึง Channel V นิดนึงค่ะตอนที่รู้จักช่องนี้รู้สึกเป็นยังไงบ้าง
สนุกค่ะแล้วก็ มันเราก็นั่งดูเพลงตลอดถ้าว่างก็จะนั่งดูตลอดแต่อยากจะเป็นคนที่โทรเข้าไปนะแต่เรามีความรู้สึกว่า
อืม อืม
คือเราต้องโทรไม่ติดแน่เลยอ่ะต้องมีคนโทรเยอะอ่ะอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยไม่กล้าโทรเราก็นั่งดูแล้วกันแต่ว่าก็ดูมานานแล้วคือ
ค่ะ
ตั้งแต่สมัยมีพี่ตังแง้วอยู่
อุ้ยดูตั้งแต่พี่แงวเลยเหรอ
ใช่ค่ะจนมาเป็นยุคพี่จ๋าพี่วุ้นเส้นพี่พอลล่าพี่นาเดียพี่เอกอะไร
เออ ดูมาเรื่อยๆเลย
เรียงมาเรื่อยๆเลย
แล้วมีรายการที่แบบชอบดูเป็นพิเศษไหมจะเป็นแบบเพลงแนวไหนอะไรเงี้ย
มันดูหลายช่วงแต่ถ้าให้เรียงก็คงจำไม่ค่อยได้แต่ว่าจะมีช่วงหนึ่งที่เรานั่งดูก็คือเป็นช่วงปรึกษาเรื่องความรักที่พี่วุ้นเส้นกับพี่จ๋า
ค่ะ
ปรึกษาเรื่องความรักกับคุณคนดู
ดู กูรูพี่เป็นกูรูพี่เป็นกูรูด้านนี้
กูรูค่ะ แต่ก็สนุกดีค่ะสนุกดีก็ฟังนั่งฟังไปเรื่อยๆแล้วก็รอฟังเพลงไป
เราจะได้รู้ถึงปัญหารักวัยรุ่น
<laughs> แล้วก็ฟังเรื่องของคนอื่นไปก็ขำดีค่ะบางอย่าง
เออ แล้วเคยคิดอยากปรึกษาบ้างไหมคะ
เป็นคนแบบเก็บเงียบเรื่องความรักอะไรอย่างนี้มากกว่า
ไม่ค่อยพูด
ส่วนใหญ่จะเปิดไปฟังเพลงซะส่วนใหญ่
เอออ่ะสมมติมีปัญหาเรื่องความรักระบายออกยังไง
คุยกับเพื่อนบ้าง
อืมร้องเพลงช่วยไหมหายไหม
มากๆเลยค่ะยิ่งช่วงม.ปลายมานี่ก็คือร้องเพลงเพื่อระบายออกทางด้านความรู้สึกล้วนๆเลย
ค่ะ อืมมีเดินตากฝนร้องไห้ไปด้วยมีไหมคะ ต้องมีบ้างนะ
มีมั้ง
ต้องมีแหละ
<laughs> จำไม่ค่อยได้แล้วเหมือนกันค่ะ
ค่ะ <laughs> ความผูกพันกับ Channel V ก็คือดูมาตลอดจนถึงทุกวันนี้ก็ยังได้ดูอยู่
ใช่ค่ะดูมานาน ดูอยู่ค่ะ
ค่ะมีการร่วมงานกับ Channel V บ่อย
ค่ะ
ค่ะรู้สึกเป็นยังไงบ้างสมมติให้เปรียบ Channel V เป็นอะไรสักอย่างหนึ่งของเราคิดว่าเป็นอะไรคะ
คือเป็นคลังเพลงเริ่มต้นของเราเลยก็ว่าได้เพราะว่าช่วงนั้นไม่ได้ดูช่องอื่นเลยถ้าเป็นช่องเพลงคือดู
ค่ะ
Channel V อย่างเดียวยิ่งตอนที่ได้เข้ามาวงการแล้วอย่างเงี้ยช่วงที่เราปล่อยซิงเกิลแรกสุดของ No More Tear เลยที่ชื่อว่าหัวใจหมดแรง
อืม
เราก็จะมานั่งกดดูชาร์ตมานั่งรอดูจะติดไหมจะติดไหมจะติดไหมแล้วมันก็เริ่มเข้าชาร์ตเริ่มไต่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 ขึ้นมาแบบมันเป็นความภูมิใจเพราะมันก็เป็นซิงเกิลแรกด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็มาติดตามที่ชาร์ต
อืม ค่ะ อืม
Channel V แล้วก็แบบเฮ้ยขึ้นชาร์ตด้วยดีใจ
อ่าอย่างทุกวันนี้เวลาเราเห็นยังแบบเปิดไปในรายการแล้วบอกเฮ้ยมันขึ้นอันดับตอนนี้ทุกวันนี้ยังรู้สึกดีอยู่ไหมคะ
ยังรู้สึกดีใจอยู่เหมือนเดิมยังมีความตื่นเต้นทุกๆครั้งที่ปล่อยซิงเกิลใหม่ค่ะ
อืมโอเคค่ะคลังเพลงของฟักแฟงวันนี้จะมอบของรางวัลให้ท่านเป็นการตอบแทน <laughs> นั่นคือมิวสิกวิดีโออีกหนึ่งเพลงอยากดูเพลงอะไรคะ
เอาเป็นเพลง She Want to Move ของ Nerd ค่ะ
อืมทำไมถึงชอบ
คือโดยส่วนตัวนี่ชอบฟาเรลวิลเลียมแล้วก็ชอบวง
อืม
Nerd ด้วยคือเขามีความกล้าในการร้องในการทำดนตรีแล้วเพลงนี้มันก็ดู ไม่ได้หนักมากแต่มันสนุกอะสนุก ค่ะลองฟังดูได้
โอเคค่ะ She Want to Move ค่ะ ยังอยู่กับจ๋าแล้วก็ฟักแฟงนะคะในรายการ Channel Thailand โตมาด้วยกันโตมาด้วยกันทั่วประเทศค่ะจากเมื่อกี้เริ่มตั้งวงดนตรีละ
ค่ะ
มีเพื่อนๆหลายๆคนตอนนั้นสมาชิกกี่คนคะ
ในวงก็มี5คนค่ะ
มี5คนเราเป็นนักร้องนำ
ค่ะ
วงเรามีชื่อว่า
State of Emergency ค่ะคือมันเป็นชื่อเพลงเพลงหนึ่งของ นักร้องต่างประเทศชื่อว่า B York
ค่ะ
ค่ะ
พี่ยอกก็คือ State of Emergency นะคะ
เอามาตั้งเป็นชื่อวง
ยาวเนาะ
<laughs> ยาวค่ะ
<laughs> แล้วตอนนั้นก็คือเล่นกันเองอยู่ในโรงเรียน
ก็คือเป็นวงร็อกซึ่งเล่นดนตรีแบบเป็นเพลงร็อกของต่างประเทศที่ไม่ได้
อืม
mass มากแต่ว่าเน้นมันอย่างเดียว
อืม
เวลาประกวดในโรงเรียนอะไรแบบเนี้ย ก็ไม่ค่อยจะแคร์ว่าคนจะฟังรู้เรื่องหรือเปล่า
เขาอาจจะแบบว้าอะไรแล้วมีวากไหมมีวากบ้างไหม
ตอนนั้นยังค่ะตอนนั้นยังอาจจะมีพวก feel The Reason Hoobastank อะไรอย่างนี้มาบ้าง
อ่า ค่ะอยู่ดีๆมาร็อกได้ยังไงคะ
มันในความป๊อปที่เราฟังอะค่ะเราก็
อ่า
คือถามว่าเราฟังเป็นเมโลดี้ความเพราะของดนตรีแต่ไม่ได้ว่าแบบรู้สึกหวานแหววไปด้วย
อืม ค่ะ
ก็เริ่มก็ด้วยบุคลิกของเราก็เป็นแบบห้าวๆอะไรแบบนี้อยู่แล้วพอเพื่อนชวนมาเข้าวงดนตรีอย่างเงี้ยวงดนตรีเพื่อนผู้ชายอะมันชอบเพลงร็อกอะ
เออผู้ชายก็เล่นร็อกอยู่แล้วแหละอย่างงี้ใช่ไหม
เราก็เลยแบบซึมซับมันเข้าไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าเริ่มมาถูกทางมันเริ่มเป็นสิ่งที่เราทำแล้วสนุกมีความสุขค่ะก็เลยมาทางนี้เต็มตัว
ค่ะ อืม เสน่ห์ของร็อกอยู่ตรงไหนสำหรับเรา
ดนตรีร็อกวงร็อกความเป็นร็อกมันคือเนื้อหาชีวิตของคนที่อยู่ในเพลงนั้นนะคะ
อืม
มันเป็นความหนักแน่นของจิตใจคนที่อยู่ในนั้นมากกว่าไม่ใช่เรื่องของการแต่งตัวหรือว่าการกระทำอะไรแบบนี้
อืมแต่มันก็ต้องมีสไตล์ของคนที่เราชอบด้วยอย่างศิลปินร็อกที่เราชอบมีใครบ้างเอาตั้งแต่เริ่มฟังเลยก็ได้
ถ้าเป็นในวงร็อกสมัยตอนนั้นจะต้องรู้จักวงที่ชื่อว่า Story of the Year
Story of the Year
Story of the Year คือเขาจะเล่นสดมันมากแล้วเราก็
ค่ะ
cover เพลงของเขาด้วยตอนที่เป็นวงดนตรีกับเพื่อน
อืม แล้วก็อันนั้นคือเป็นคนที่ชอบเป็นวงที่ชอบแล้วมีอีกไหมคะ
ใช่ มันแรนดอมมันเยอะมากแต่ก็จะเป็น feel แบบนี้คือเล่นสดมันเพลงมันฟังแล้วรู้สึกแบบปลดปล่อยคือมันอยู่ในช่วงวัยของเราด้วยที่มันอยู่ในช่วงแบบปลดปล่อยแล้วช่วงนั้นก็เป็นวัยรุ่น
อืม
ซึ่งเราเพิ่งเรียนรู้ความรักเป็นแรกๆซึ่งมันก็ทำให้เราเจ็บปวดอยู่พอสมควรมันก็มาระบายออกกับดนตรีเนี่ยแหละค่ะ
อืม เออถือว่าเป็นการระบายออกที่ถูกวิธีคือมาร้องเพลง
<laughs> ใช่
มาเล่นดนตรีกันไปประกวดได้รางวัลบ้างไหม
ไม่ได้ค่ะ
ได้มันอย่างเดียว
ได้มันอย่างเดียวแต่มันก็ทำให้เรามีความสุขมากแล้วแค่นั้น
เออการเล่นดนตรีกับเพื่อนๆได้อะไรบ้าง
ได้ความสนิทกับเพื่อน แล้วก็ได้ทำให้เราได้รู้ว่าเนี่ยแหละคือสิ่งที่เราอยากจะเป็นอยากจะทำในตอนนั้นและต่อไปในอนาคตซึ่งมันก็ทำให้เราเดินทางมาจนถึงปัจจุบันที่เราเป็นนักร้อง
อืม
No More Tear
มองเห็นภาพตัวเองตั้งแต่เมื่อไหร่คะว่าเฮ้ยอยากเดินสายเนี้ยอยากเป็นนักร้องละ
เอาแค่เริ่มเข้าไปในห้องซ้อมกับเพื่อนครั้งแรก ที่กับการเป็นนักร้องนำนะคะเข้าไปซ้อมกับเพื่อนได้ดูเพื่อนเล่นกีตาร์ได้ดูเพื่อนตีกลองแล้วเราก็ร้องไปกับเขาด้วยเนี่ยเราก็เริ่มรู้สึกว่าชอบ
อืม
แล้วก็อยากจะทำ
แล้วได้มองไว้ไหมตั้งแต่ตอนนั้นว่าอยากเป็นศิลปินถึงแบบออกอัลบั้ม
ยังค่ะ เราแค่ร้องไปเพื่อตอบสนองความสุขของตัวเองอย่างเดียวหลังจากนั้นมาก็ค่อย
อืม
ไต่ระดับไปตาม step
มันค่อยๆค่อยๆเดินมาเรื่อยๆหลังจากที่เป็นวงดนตรี
ค่ะค่อยๆเดิน
State of Emergency เสร็จปั๊บเนี่ยก็มีการพัฒนาขึ้นเป็นการไปเล่นใต้ดิน
ค่ะ ถ้าเป็นวงดนตรีจริงจังเลยกับเพื่อนอย่างที่บอกก็คือเป็นตอนม .5 ม.5
ค่ะ
เล่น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 ต่อมายันม .6 ม.6
ค่ะ
เนี่ยอย่างเพื่อนผู้ชายในวงเขาก็จะมีแบบรุ่นพี่
รุ่นพี่
วงการดนตรีรู้จักกันอะไรแบบนี้เป็นมือกีตาร์มือกลองอะไรแบบนี้ก็เริ่มทำความรู้จักกันแล้วเราก็ไปตั้งวงอีกวงหนึ่ง
ค่ะ
ก็คือไม่ใช่เพื่อนกันในโรงเรียนละเป็นวงดนตรีอื่นเป็นรุ่นพี่ที่เขาเล่นดนตรีแล้วเราก็ไปเป็นนักร้องนำให้เขาแล้วก็เริ่มเล่นเป็นคอนเสิร์ตร็อกใต้ดินก็จะเล่นดนตรีร็อกแบบหนักๆหน่อย
อืม เราย้ายจากวงเดิม ออกไป มีแบบแล้วอย่างนี้เพื่อนว่าไงบ้างไหมคะ
เพื่อนก็ไม่ว่าไงค่ะตอนที่ย้ายไปอยู่วงใหม่เราก็ยังคงอยู่กับเพื่อนอยู่เหมือนเดิมแต่หลังๆก็พอเริ่มจริงจังกับอันนั้นมากขึ้นเราก็เริ่มซาซากับเพื่อนแต่ยังไงเพื่อนก็ยังเป็นเพื่อนอยู่เหมือนเดิม
อืม ค่ะเพียงแค่ย้ายที่อยู่เท่านั้นเอง
ใช่
วงที่ไปเล่นนี้มีชื่อว่า
Imaginary Line ค่ะ
Imaginary Line นะคะ อันนี้ก็จะเป็นวงร็อกแบบหนักๆค่ะ
ใช่หนัก
แล้วไปเล่นตามคอนเสิร์ตอะไรบ้าง
ๆเป็นคอนเสิร์ตแบบ ใต้ดินเลยค่ะคือจะมีแต่วงล็อกที่ส่วนใหญ่จะเป็นวงล็อกหนักๆมากๆอย่างตอนนั้นน่ะเราก็จะ
อืม
cover วงชื่อว่า Under Oath ค่ะคือตอนนั้นเราก็จะร้องเป็นเพลงเขาจะเป็นเมโลดี้เพราะๆสลับกับร้องแบบตะเบงด้วย
ค่ะ
แล้วก็ดนตรีมันๆเราก็ระบายออกอย่างเต็มที่มากตอนนั้น
แล้วคนที่ไปดูนี้จะเป็นคนมาจากไหนบ้าง
เขาจะเป็นชาวล็อกแบบขนานแท้ๆเลยอะค่ะชาวล็อกแบบมาดูดนตรีล็อกโดยเฉพาะคือเข้าไปในโซนคอนเสิร์ตนี้มีแต่เสื้อดำล้วนๆ
อืม อืม
<laughs> อย่างที่รู้ๆกันก็คือเป็นเสื้อดำล้วนๆแล้วทุกคนก็แบบมาเสพดนตรีโดยเฉพาะเลย
ค่ะ อืม เสื้อดำล้วนๆเนี่ยคือมันออกมาร็อกมากอะแต่สไตล์การแต่งตัวของเรามีแบบว่าพัฒนาการมาเรื่อยๆ ของเราเนี่ยโดยตรงแล้วเนี่ยเป็นคนชอบแต่งตัวแบบไหน
ก็มีตามเทรนด์บ้างแล้วก็เอาความชอบส่วนตัวด้วยอย่างตอนนั้นเราชอบความเป็นร็อกอย่างที่บอกแล้วก็อย่างเวลาเล่นคอนเสิร์ตเวลาเล่นดนตรีอะไรอย่างเงี้ยแล้วด้วยไลฟ์สไตล์ของเรามัน
ค่ะ
ค่อนข้างจะไม่ค่อยโอเคที่จะใส่ กระโปรง
อืม
เราก็เลยจะใส่กางเกงยีนเสื้อยืดอะไรแบบนี้มาตลอดแล้วตอนนั้นก็จะมีเทรนด์แบบใส่
ค่ะ
เสื้อผ้าสีๆเยอะๆทำสีผมเยอะๆอะไรแบบนี้เราก็ชอบแล้วเราก็ทำ
อืม อันนั้นก็เป็นช่วงที่เหมือนกับว่าเราเริ่มมาเข้าสู่วงการดนตรีอย่างเต็มตัว
ใช่ค่ะ
แต่ยังไม่ได้เป็นออกอัลบั้ม
ใช่
คราวนี้เนี่ยมาถึงเรื่องของการเข้ามาทำงานเพลงที่มันออกมาสู่สายตาคนแล้วล่ะ
ค่ะ
เดินทางมายังไงคะ
<laughs> ก็เจ้าวงที่ชื่อ Imaginary Line เนี่ยแหละค่ะสมาชิกใน No More Tear ตอนนี้ก็ยังมีอยู่นะคะก็คือมีพี่ไอซ์มือกลองแล้วก็มีพี่ชายมือกีตาร์ก็ยังคงอยู่ด้วยกันอยู่พอดีว่า
ค่ะ ค่ะ
มีโอกาสได้มาเจอกับพี่ออฟ Big Ass ค่ะเขาได้ฟัง demo แล้วเขาก็ชวนลองชวนมาทำงานด้วยกันดูแล้วก็ชวนมาอยู่ที่ค่าย
อืม
Genie Records ค่ะ
การที่เราเป็นผู้หญิงในหมู่แบบว่าผู้ชายพี่ๆเพื่อนๆเนี่ยมันแบบมีความพิเศษไหมหรือว่าต้องปรับตัวตามเขาหรือยากหรือยังไงไหม
ถ้าเรื่องระหว่างผู้หญิงกับผู้ชายนะคะมันเป็นเรื่อง basic มากที่คือผู้ชายค่ะเขาจะเป็น อะไรที่ไม่ค่อยใส่ใจรายละเอียดโดยเฉพาะเรื่องของความรู้สึก
อืม
แต่ถ้าเมื่อมีเราเป็นผู้หญิงอยู่ด้วยอย่างเงี้ยเราก็เริ่มจะแบบ เฮ้ย พี่พูดกับคนอื่นแบบนี้ไม่ได้นะอะไรแบบนี้มันเริ่มจะมีเรื่องจุกจิกมากขึ้นอะไรอย่างนี้แต่ถ้าเป็นเรื่องการใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันการซ้อมดนตรีการเล่นดนตรีอันนี้ไม่มีปัญหาอะไร
อืม อืม อืมโดยรวมก็สนุกดี
ค่ะส่วนใหญ่จะ
นะคะ
มองดูแลกันในแง่ของพี่น้องมากกว่าที่จะมองว่าผู้หญิงผู้ชาย
ค่ะ เข้ามาทำงานกับจีนี่ละ
ค่ะ
มีเพลงแรกคือพอแบบพอพี่ออฟก็ชวนมาปุ๊บเนี่ยนานไหมคะกว่าจะได้มีเพลงเพลงแรก
เพลงในอัลบั้มแรกที่ชื่อ Yellow Light เนี่ยค่ะหลายๆเพลงเป็นเพลงที่เราทำกันมาตั้งแต่อยู่ใต้ดินแล้วเราก็นำมาปรับขึ้นนิดหน่อยแล้วก็นำมาใส่ในอัลบั้มค่ะไม่ได้ทำเพลงใหม่มากขึ้น
ค่ะ น่าใช้เวลานานไหมคะ
ประมาณสักปีหนึ่งค่ะปีหนึ่ง
ประมาณปีหนึ่งนะคะในการที่อยู่ใน production
ค่ะ
และเปลี่ยนชื่อวงด้วย
เปลี่ยนชื่อวงด้วยเพราะว่า Imaginary Line เนี่ยมันยากเกินไป
มันยาวมากค่ะ
<laughs> มันยากเกินไปค่ะแล้วก็ริเริ่มที่จะคิดว่าควรจะเปลี่ยนชื่อซะก่อนที่เราจะ
ค่ะ อืม
ขึ้นมาสู่ระดับออกกับทางแกรมมี่อย่างเงี้ยค่ะก็เลยคิดเปลี่ยนชื่อตอนแรกก็มีหลายชื่อในหัวอยู่เหมือนกันจำไม่ค่อยได้แล้วค่ะแต่ว่าชื่อ
ค่ะ เช่น
No More Tear เนี่ยเป็นชื่อที่พี่ออฟเขาเสนอออกมาคือแต่ละคนก็เสนอนู่นนี่นั่น
อืม
<laughs> นู่นนี่มาขำๆกันไปแต่รู้สึกว่าชื่อ No More Tear เนี่ยมันเป็นอะไรที่เข้าที่สุดในตอนนั้นสำหรับ
อืม
No More Tear สำหรับเราในตอนนั้นน่ะคือเราอยากให้คนฟังเพลงของเรามีความสุขที่ได้ฟังนะคะคือไม่อยากให้เสียใจร้องไห้อะไรแบบนี้
อืมค่ะก็เลยกลายเป็น No More Tear
ค่ะ
นะคะ